สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาขออนุญาตรีวิวนะครับรีวิว มิกนะครับ MBA A หก ก็ เป็นมิกราคาถูกที่ผมก็ได้ search หาในเน็ตแล้วก็ซื้อมาเห็นว่าช่วงที่ซื้อนี่อยู่ในช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นโปรโมชั่นจริงหรือเปล่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นมิก หก Input ที่มีบลูทูธและก็มีเอฟเฟกต์ที่ถูกที่สุดในในตลาดช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับด้านบนตัวนี้ก็เป็นตัวมิกนะครับ ขณะนี้ผมก็ได้เสียบไมค์ไว้เรามาดูกันนะครับ ก็จะมี เป็นแจ็ค combo นะครับ เสียบได้ทั้งแบบ แบบแจ็คและแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็น record นะครับ แล้วก็ Input ห้า Input หก แล้วก็ Main Out แล้วก็มี หูฟังนะครับ Main พี เอช Phone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต่อไป ที่ลำโพง เอ็น พี อี Active นะครับ เป็น Active ของ เอ็น พี อี แล้วกลับมาที่ตัวมิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ ปรับ gain นะครับ ปรับ gain แล้วก็ ย่าน high ย่าน low มีแค่สองช่องนะครับ แล้วก็เอฟเฟก ปรับเอฟเฟกแล้วก็ปรับความดัง นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ครับทำอะไรได้บ้าง โหมดก็จะมีโหมดไลน์นะครับ โหมดบลูทูธ นะครับ สามารถต่อบลูทูธเปิดเพลงได้ปกติ ที่พิเศษของตัวนี้ก็คือที่มันราคาไม่แพงก็มีตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกเรามาดูนะครับ ยี่สิบสี่ เอฟเฟกดิจิตอลมา ก็จะมี ฮอหนึ่งฮอสอง room หนึ่ง room สอง แล้วก็พวก ผมไม่แน่ใจนะครับคืออะไร A ถึง G เป็นตัวโน้ตนะครับ แล้วก็มี สิบแปด เป็นคอรัส เป็น phaser ยี่สิบ phaser ยี่สิบเอ็ด voice ยี่สิบสอง tremolo ยี่สิบสาม auto wah แล้วก็ ยี่สิบสี่ vocal นะครับ อาจจะจะทำการทดสอบเสียงให้ดู อ่ะตอนนี้ ไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ นี่คือเสียงที่ได้จาก ไมค์ตัวนี้นะครับได้จากมิกตัวนี้ แล้วก็ผมเปิดเอฟเฟกต์ และเปิดเอฟเฟกต์ให้สุดเลยนะครับ อ่ะ ผมนี้เป็นการเร่งเสียงเอฟเฟกต์นะครับ one two one สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นฮอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปขยับไปที่ฮอสองนะครับ แล้วก็กดปุ่ม up down ตรงนี้ได้เลย ทดสอบ อ่ะ ก็ความก้องจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นฮอสองทีนี้ไปที่ room สามครับ ทดสอบหนึ่งสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ก็ข้ามไปที่ room สองครับ one two นะครับ ก็ได้เสียงประมาณนี้ ก็ลองใช้กันดูนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะเป็นพวกน่าจะเป็นปรับคีย์หรือเปล่าครับ แล้วก็เสียงคอรัสเสียงต่างๆ เดี๋ยวลองยี่สิบสี่อีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่านะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่ก็จะมีกล้องนิดๆนะครับ เสียงมีหางเสียงนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวอื่นนั้นก็ยังไม่ได้รีวิว แต่สำหรับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมเอามาต่อกับ Active ลำโพง Active ของ เอ็น พี อี นะครับ สิบสอง นิ้วก็ใช้งานครอบคลุมได้แล้วครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ